แม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัดสวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็น ช่วงนี้เป็นการเริ่มฤดูกาลของการทำนาของปี 2567 นะคะ หลังจากที่บิ้งนาด้านหลังที่เราได้หว่านแล้วก็ทำการตกกล้าผง คือผงก็คือแห้งๆแบบนี้นะคะ ไว้แล้วเพื่อรอฝนนะคะ หลังจากที่ฝนมา แปลงนี้นะคะ แปลงนี้ที่กำลังทำการไถหว่านอยู่นี้ แล้วก็แปลงด้านหลังที่จะไถต่อกันนี้ ตรงนี้นะคะจะเป็นพื้นที่รับน้ำ นะคะ ลักษณะดินก็จะเป็นดินนาทาม เป็นเหนียวเหนียวแบบนั้นค่ะ คือถ้าเหนียวกว่านี้เปียกแฉะกว่านี้ก็จะไถไม่ได้ ถ้าแห้งกว่านี้รถไถก็จะไถไม่ลงนะคะ ไถไม่เข้า เพราะฉะนั้นช่วงนี้ก็คือจะเป็นเวลาที่เหมาะสำหรับการไถนะคะ ก็ เราได้ทำการใช้รถไถ ดัดแปลงนะคะ เป็นรถไถขนาดเล็กนะคะ ไม่ได้ใช้รถไถใหญ่ เพราะว่าเวลาเขามาทีหนึ่งเขาต้องไถเยอะๆนะคะ ที่น้อยๆขนาดนี้เขาไม่ค่อยอยากจะมาไถให้ เราก็เลยต้องใช้รถไถเล็กลงนะคะ แล้วก็ถ้าเราใช้รถไถใหญ่ที่รับจ้างก็ต้องต่อคิวกันอีก ซึ่ง แปลงนี้นะคะ มันค่อนข้างจะพิเศษตรงที่ว่าถ้าทำถูกเวลามันก็จะได้ข้าวที่งามนะคะ แต่ถ้าทำไม่ทันเหมือนปีที่แล้วนะคะทำไม่ทันแล้วน้ำมาก่อน ตรงนี้ก็คือไม่ได้ทำนาเลยค่ะ ปล่อยทิ้งเลยค่ะ พื้นที่ไร่หนึ่งนะคะ ได้ปล่อยทิ้งเลยปีที่แล้ว เพราะว่าเราทำไม่ทัน เราไม่มีรถไถ ถ้ารถไถมาไม่ตรงเวลาที่มันไถได้นะคะ เพราะฉะนั้นปีนี้ ปีนี้แผนของการทำนาในพื้นที่1ไร่ตรงนี้ก็เลยต้องทำการหว่านข้าวเอานะคะ หว่านเพื่อให้ข้าว เขางอกแล้วตั้งตัวแล้วก็พอน้ำมาให้เขายืดทันนะคะซึ่งเนื่องจากว่าตรงนี้มันเป็นที่รับน้ำนะคะ แล้วก็ โดนกั้นด้วยฝั่งนู้นนะคะ ถนนแล้วก็โดนกั้นด้วย คันห้วยคูห้วยนะคะ เพราะฉะนั้นน้ำตรงนี้ จะอยู่ตรงนี้เป็นเมตรเลยนะคะ เวลาน้ำมา เราก็เลยต้องปรับวิถีให้มันทัน กับสภาวะแวดล้อมนะคะ กับ ภูมิอากาศภูมิสังคมรอบด้านนะคะ เนี่ยค่ะ วันนี้ก็ดินตรงนี้นะคะ คุณยายแม่ของตุ๊กนะคะ จะเรียกว่าเป็นดินลักษณะที่ชาวบ้านแถวนี้เขาเรียกว่าดินขี้มอดนะคะ คือถ้าแห้ง รถไถจะไถไม่เข้าเลย ถ้าเปียกกว่านี้นะคะ มันจะลื่นและเหนียวดึงไม่ไปเลยนะคะ มันก็จะเป็นก้อนๆใหญ่ๆแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็เลยนี่คือช่วงเวลาที่เหมาะนะคะ เราก็จะค่อยๆไถ ค่อยๆไถแล้วตากดินขึ้นมาหลังจากนั้นหว่านเสร็จ หว่านแล้วเราก็จะปั่นกลบนะคะ เพื่อเป็นการ กลบแล้วก็ ให้ดินนะคะกลบเม็ดข้าว ไม่ให้นกนะคะ นกที่นี่จะนกพิราบเยอะไม่ให้นกมากินนะคะ อันนี้แพลนก็คือ หว่านเป็นแปลงนี้เราจะทำการหว่านเป็นใช้ข้าวพันธุ์เวสสันตระนะคะ เป็น ข้าวเจ้าพื้นนุ่มนะคะ ที่พัฒนาสายพันธุ์โดยท่านอาจารย์ตุหลางนะคะ แก่นคำกล้าพิลาน้อย เราก็จะใช้พันธุ์ข้าวเวสสันตระเนื่องจากมีความทนนะคะ เพราะว่าตุ๊กได้ทำการให้ปลูกเป็นปีที่4ให้เขาปรับสภาพ ให้มีความแข็งแรงทนทานเหมาะกับสภาพพื้นที่ตรงนี้แล้วนะคะ ก็คือเขามีความอึดถึกทนแล้ว แล้วก็เป็นข้าวต้นสูงสามารถยืดหนีน้ำตรงนี้ได้นะคะ ก็จะใส่ข้าวเวสสันตระ ในแปลงนี้นะคะ แปลงตัว L ด้านบน ส่วนแปลงเล็กๆด้านล่างที่เห็นผู้หญิงเสื้อสีเขียวนั่นคือยายภูนะคะ แม่ของตุ๊กเอง กำลังทำการกวาดหัวหญ้าออกอยู่นะคะ แล้วก็ตรงแปลงด้านล่างนั้นตามแพลนเดิมจะ ทดลองปลูกข้าวเป็น ข้าวเจ้าหอมกระดังงานะคะ จะปลูกไว้ทานเองนะคะ แปลงด้านล่าง เมล็ดพันธุ์ก็ได้มาจากท่านอาจารย์ตุหลางเหมือนกันนะคะ ปีที่แล้วได้มา3เมล็ด จากการไปอบรมแล้วมีเพื่อน ใน กลุ่มอบรมเก็บเมล็ดพันธุ์นะคะ ให้มาเด็ดมาจากรวง เอาให้ตุ๊กมา3เมล็ดตุ๊กก็ได้ทำการขยายไว้นะคะ ได้ทั้งหมด18กอนะคะ แล้วก็เกี่ยวแล้วก็จะมาทำแปลงด้านหลังนะคะ จะมาลองทดลองหว่านดูนะคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
อันนี้ก็คือลูกไก่หลงนะคะ
สวัสดีครับ
พ่อลูกไก่กำพร้า
สวัสดีครับ
อันนี้ลูกชายนะคะ น้องรู้คุณนะคะ นี่ก็คือแพลนเราก็จะมีตรงนี้เป็นข้าวกินนะคะ ข้าวกินเราก็จะทำการหว่าน ส่วนแปลงที่ทำเป็นเมล็ดพันธุ์ก็จะอยู่ด้านหลัง จะทำนาประณีตโดยการปักดำแบบกล้าต้นเดียวนะคะ แล้วก็นาหวานก็ทำไว้กิน ส่วนวิ่งตรงนั้นนะคะ ตรงต้นตาลตรงนั้นจะเป็นแปลงทดลองในการพัฒนาสายพันธุ์ข้าวนะคะ คือทำค้นหาเฟ้นหาสายพันธุ์ข้าวที่เขาแข็งแรงนะคะ ทนกับสภาพดินและน้ำในพื้นที่ได้นะคะ นี่แหละค่ะ ก็พอไถเสร็จมันก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เราจะตากให้เขาหมาดๆหน่อยนึงนะคะ ตากให้หมาดเสร็จแล้วเราก็จะทำการหว่าน หว่านแล้วเราก็จะใช้โรตารี่ปั่นกลบนะคะ อันนี้หลังจากฝนตกผ่านไปแล้วก็ ตกแล้วก็ผ่านไปได้2วันนะคะ เพิ่งจะมาไถ เพราะว่าในตกถือว่าตกเย็นนี้วันพรุ่งนี้มาไถเลยไถไม่ได้นะคะ มันลื่นแล้วรถก็จม นะคะ เราก็เลยรอให้หมาดๆหน่อยแล้วค่อยไถนะคะ ปีนี้เราทำนาโดยการ ใช้รถไถ เล็กแบบนี้นะคะ รถไถดัดแปลงเล็กๆแบบนี้นะคะ เพราะว่าเราทำกันเองเราจะค่อยๆทำขยับไปทีละบิ้งนานะคะ ทำกันเองก็ค่อยๆทำนะคะ ปีนี้ก็ทำข้าวสายพันธุ์ข้าวที่เราลงก็ไม่ได้เยอะเหมือนปีที่แล้วนะคะ ปีนี้ทำมีตัวหลักก็จะเป็นเวสสันตระ แล้วก็มี ข้าวเจ้าหอมอรวีนะคะ เป็นข้าวเจ้าสายพันธุ์ใหม่ที่เพิ่งลงแปลงไปเมื่อปีที่แล้วนะคะ แล้วปีนี้เราก็ทำการขยายแล้วปลูกเพิ่มนะคะ ข้าวเจ้าหอมอรวี แล้วก็จะมีข้าวเหนียวดำอสิตะนะคะ ที่ เป็นข้าวเหนียวที่มีความหอมและความนุ่มนะคะ นึ่งโดยไม่ต้องผสมข้าวขาวนะคะ ข้าวเหนียวดำอสิตะ แล้วก็จะมี ข้าวเหนียวหอมขาววิสุทธ์นะคะ ที่จะ ได้จะไปรับ พันธุ์นะคะ เป็นพันธุ์แท้มาจากท่านอาจารย์ตุหลางนะคะ เพื่อทำการปลูกขยายปลูกแล้วก็ปลูกกิน แล้วก็ปลูกเก็บเมล็ดพันธุ์ไว้ด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็ วันนี้ นำวิธีการทำนาแบบคร่าวๆนะคะ สไตล์ตามวิถีของบ้านไร่รู้คุณมาให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ ก็ ฝากเป็นกำลังใจนะคะ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะคะ ฝากเป็นกำลังใจให้กับพวกเราชาวบ้านไร่รู้คุณด้วยนะคะเรา ก็จะมี คลิปเกี่ยวกับการทำนา ของชาวนาฝึกหัดที่บ้านไร่รู้คุณมานำเสนอให้เพื่อนๆได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ
จ้าแล้วนี่ก็จะเป็นตะกร้านะคะ ที่ เราได้ตกกล้าผงไว้นะคะ ก็คือทำการหว่านกล้า ปั่นดินหว่านกล้าตอนที่ พื้นนายังแห้งอยู่นะคะโดนฝนไป2รอบก็อัตราการเกิดก็ ดีพอสมควรค่ะก็คือต่อไปก็ลุ้นว่า ถ้าไม่มีฝน ลงมานะคะคือถ้าฝนทิ้งช่วงเราก็จะปั้นคันตรงนี้นะปั้นคันข้างตรงนี้นะคะแล้วก็เอาน้ำ มาเติมนะคะ ตัวนี้จะเป็น ข้าวอรวีนะคะที่เราได้ทำการตกกล้าไว้เพื่อที่จะนำไปปักดำที่นาโคกนะคะรอฝนมาแล้วก็จะเอาไปปักดำที่นาโคกเลยนะคะ อันนี้จะเป็นอรวี ตะกร้านะคะตัวนี้ก็จะใช้ข้าว ในการหว่านไม่เยอะนะ จะเห็นว่ามันอยู่ใต้ต้นมะขามเทศเนาะ ก็จะมีเนี่ยค่ะ มะขามเทศกำลังงอกไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยวโตขึ้นสักหน่อยเดี๋ยวเราจะถอนออกนะคะดีแล้วที่งอกในนาเราจะได้ถอนได้ง่ายๆนะคะ เนี่ยค่ะก็จะมี เจ้าตัวน้อยนะ มาตรวจเยี่ยมแปลงกับทุกๆเช้านะคะ อันนี้เป็นตะกร้านะคะส่วนบิ้งใหญ่ตรงนี้ก็จะ ทำเป็นแปลงเมล็ดพันธุ์สำหรับใช้ ทุกๆปีของตุ๊กนะคะก็จะมีเนื้อที่มีทั้งหมด4บิ้ง1 2 3 4นะคะ4บิ้งแล้วก็ บิ้งหนึ่งจะประมาณเกือบ2งานนะคะเราก็จะใช้ เป็นแปลงสำหรับทำเมล็ดพันธุ์นะคะตรงนี้เราจะแยกออกมาต่างหากนะคะส่วนข้าวกินที่อยู่ข้างหลังนู้นหลังคันใหญ่ที่มีทิวต้นไม้ไปทางนู้นอีก7ไร่ตรงนั้นเราก็ ใช้วิธีการปลูกข้าวแบบการหว่านนะคะเพราะว่า ดูตามสภาพ อากาศสภาพภูมิสังคมและแรงงานของเราเป็นหลักนะคะเราก็จะใช้วิธีนาหว่านแต่เป็นนาอินทรีย์เหมือนกันแต่ใช้การปลูกข้าวแบบการหว่านนะคะเพื่อที่เราจะได้มาโฟกัสตรงแปลงเมล็ดพันธุ์ตรงนี้นะคะแล้วก็ ทำพันธุ์ที่เป็นพันธุ์แท้นะคะที่ไม่มีการปนแล้วก็ ใช้เมล็ดพันธุ์จาก4แปลงเนี่ยค่ะเพื่อไปใช้ในนาทุกแปลงที่เรามีนะคะแล้วก็เพื่อแบ่งจำหน่ายให้กับ เพื่อนๆนะคะที่สนใจด้วยนะคะ จะเป็นแปลงคัดพันธุ์พิเศษนะคะส่วนแปลงคัดพันธุ์พิเศษที่ทำการ ศึกษาเกี่ยวกับพันธุ์ข้าวที่ทนต่อ อึดถึกทนแล้วก็ให้ผลผลิตดีแล้วก็อร่อยนี่จะอยู่อีกที่หนึ่งนะคะตรงนี้จะเป็น แปลงสำหรับทำเมล็ดพันธุ์ที่เราใช้ประจำนะคะตรงนี้ที่ตุ๊กพามาดูนี่ก็จะเป็นตะกร้านะคะกล้าแห้งนะคะ ตกกล้าแห้งอันนี้จะเป็นพันธุ์ข้าวอรวีนะคะ อรวีเป็นข้าวเจ้าต้นเตี้ยนะคะข้าวเจ้าพื้นนุ่มต้นเตี้ย ข้าวเจ้าหอมอรวีจะเป็นสายพันธุ์ที่พัฒนาขึ้นโดยอาจารย์ตุหลางแก่นคำกล้าพิลาน้อยนะคะเพิ่งให้มาได้ปลูกก็คือออกให้เกษตรกรได้ปลูกกัน ปีแรกเมื่อฤดูกาลที่แล้วนะคะ แล้วก็นี่เป็นฤดูกาลที่2สำหรับคนที่สนใจเมล็ดพันธุ์ก็ต้องรอติดตามว่า ผ่านการปลูกปีนี้แล้วนะคะจะได้เมล็ดพันธุ์มากหรือน้อยนะคะตอนนี้จะ เอาไปดำปักดำกับนาอีกประมาณ4ไร่นะคะ ตรงนี้นะคะก็คือ ถ้าตรงนี้พอเราก็จะไม่ตกกล้าน้ำตรงนั้นเพิ่มแต่ถ้าไม่พอดูแล้วว่า มีศัตรูพืช มามีนกมีหนูหรือมีแมงกุจีมาทำลายต้นกล้าของเราเราก็จะไป ทำนาตมปัก หว่านกล้าตมตรงนี้นะคะด้านข้างนี้นะคะ โดยทำคันไว้ตรงนี้นะคะ ค่ะสำหรับแม่ตุ๊กชาวนาฝึกหัด EP นี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้าค่ะสวัสดีค่ะ